อัครพลน่าจะเชี่ยวชาญนะ
ถนนใหญ่อะครับถนนใหญ่
เคยเห็นคลิปแรกไหมไอ้เข้าป่าเนี่ย
ถนนใหญ่กับ
หา
ถนนเจริญนะครับ
ของในป่าไหมไอ้เอาชีวิตรอดในป่าไหมนี่แหละแรกแค่นั้นสินะตุ้ย
บ้านจะมีกองดินครับ
แม่นบ่
แมนแมน
โอ้
กองดินแล้วก็สแลมสีเขียวครับ
ดูดิมันเหมือนมันแข็ง เอาละครับผม เรามาดู
เหยียบไปเต็มตีนเลยอ่ะ
ผ่านครับอิทธิพรนะครับผม
อ้าวได้รองเท้าบูทมาแล้วหนึ่งข้างวะ
นี่แหละครับคำว่าเจน ไม่ใส่ไม่ละ ยอกยอก ไม่ใส่ละเฮ้ยพับ
วันนี้เราจะมาทำด้านบ้านดินกันนะทุกคน ผมจะเป็นผู้ให้ประกาศข่าวเองครับ
เฮ้ย มันเอะมันเอะ กูจะมาพาตัวเอะ
เห็นบัวไหมครับ เห็นพัวไหมครับ
เอะเจิม เอะเจิม
เจอ
เจิม
อ๋อติดยอกเลยยังวะ
อันไหน
นี่สองอันนะ
อะไรนะเป็นอะไรไหมแบบ
แต่ว่ามันแบบแต่ว่ามันหนืดมาก มันหนืดมากเลย
จะถ่ายหยุดบ้างก็ได้
ไม่เอาจริงคือไม่ต้องถ่าย
เฮ้ยทำคอนเทนต์
ไม่
จะเอาไปลง
ถ้าจะถ่ายก็คือเอาไปวาง
จะเอาไปลงโค้ดทูแพนด้าไม่ถ่ายคลิปมันต้องถืออย่างเงี้ยถูกแล้ว
สวัสดีครับผมเอ๊ะวอลเกอร์ครับวันนี้เรามาทำบ้านดินกันนะครับ นี่ครับ เขากำลังทำบ้านดินยังเมามันอยู่นะครับอัครพลนะครับ ที่ไหนครับโรงเรียน พูเพ็กนะครับที่โรงเรียนพูเพ็ก
เรามา
เราไม่เคยมากหลาย
วันนี้เรามาทำกิจกรรมจิตอาสานะครับ ก็ สร้างบ้านหินนะครับผม
บ้านดินครับ
บ้านดิน บ้านดิน
เอาใส่ไหมอันนี้ อาจารย์ครับเอาดินไปไหนครับ ก็ตัดใส่แล้ว นะครับผมเราก็ได้ติดนะ ระดับน้ำมัน
2,000 years later.
เอ๊ะสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วสู้ตาย เอ
งานครึ่งวันนี้ฮะ ดูครับผลงานครึ่งวันนี้ โอ้โห
เอานักศึกษามาฆ่า เอาครูมาหล่อเท่แต่เอานักศึกษามาฆ่า
มันถูกทางไหมครับ
ไอ้ดูดิแล้ว
ทำไปครับอย่าบ่นครับอย่าบ่น
เราคนไทยเยอะอุ่น ไม่ได้แล้วมึงเป็นอันตรายแล้ว
ตอนนี้ผมกำลังมาสัมภาษณ์พนักงานนะครับที่แบบ หมดแรงไปแล้วนะฮะ เป็นไงฮะ เป็นไงบ้างฮะ
ยอดนะ หนุกมากครับไม่รู้ทำอะไรครับ
เฮ้ยลุกอีกสองชั้นเอง
อีกสองชั้นอีกสองชั้นลุยลุยลุย
สี่ชั้นอีกสองชั้นหนึ่งบ่
เอออีกสองชั้นอีกสองชั้นเร็ว
โอ้ยลึกไปขึ้นแล้ว
ไป
อาจารย์และชั้นเดียวไปทำอะไร
เหยียบนานมากเลยนะเอ็มเหยียบนานมากเลย
ไอ้ของใครหรอครับ
ของพี่เองของพี่เอง
อดีใส่นะ
เอาให้เต็มที่เลยน้องเดี๋ยวพี่ไปล้างเอง ทำทำไม
สุดยอดสวยเอากองลงกันกองลงกันเออ
เอาแบบเรื่องจริงหรือว่าใส่ใคร
ใส่ไข่เอาใส่ไข่
ใส่ใครเอาฟองใหญ่อยู่บ่
อ๋อพอดีพอดี
โอเคจัดไป นกกระจอก
สำหรับวันนี้ที่กลุ่มพวกผม 5 คนได้มาทำกิจกรรม ก่อสร้างบ้านดิน
บ้านดินนะ
ให้โรงเรียน
เขียนสคริปต์ก่อนอยู่บ่
เอาสดๆเลยนะสดๆเลย
โรงเรียนบ้าน
ไม่คัดด้วยตอนนี้เนี่ย
เพิ่งทำ บ้านดินเสร็จตอนเวลา
ยังไม่เสร็จฮะ
โอ้ย
ยังไม่เสร็จนะ
40% 30 40
เพิ่งทำได้ประมาณ 40% ตอนเวลา
40% นะฮะ
6 โมงกว่าๆนะครับ
จะใส่เข้ามาเสร็จ
ตรงโอเคอ่ะ
เด็กที่นี่ดีมากครับเชื่อฟังมาก
เชื่อฟังมากโอเคป่ะโอเคบ๊ายบาย
ตอนเนี้ย
โคตรหนักเลย
อย่าคิดมาออมอย่าคิดมา
โคตรหนัก
ไปเอาไป เออ เฮ้ยบึง